สวัสดีครับ เมฆนะครับจากช่อง Memomek นะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวที่เชียงใหม่ นะฮะจุดหมายจริงๆอ่ะของเราอ่ะคืออยู่ที่ห้วยกุ๊บกับนะเพราะว่าเราจะไปพักกันที่นั่นนะแต่ เราอ่ะจะแบ่งเป็น2 EP EP แรกนะครับก็คือจะเป็นการรีวิวรถไฟนะครับ รถไฟนี้จะเป็นด่วนพิเศษนะครับขบวนที่ 13 นะครับเป็น ชั้น 2 แต่เป็นชั้น 2 ที่เป็นแบบพัดลมนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่มาจะนอนตู้ก็คือจะเป็นปรับอากาศนะ วันนี้นะครับผมจอง 1 ที่นั่งนะครับราคา 468 บาทนะฮะวันนี้เราจะมารีวิวกันนะว่ามันจะปวดหลังเปล่ามันจะทรมานไหมนะเพราะว่าแบบมันจะโอเคหรือเปล่าเบาะแข็งหรือเปล่าอะไรเงี้ย EP แรกผมจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีนะ แล้วก็เดี๋ยวพอ ไปถึงที่นู่นแล้วผมก็จะแบ่งเป็น EP 2 นะครับก็คือเดี๋ยวจะพาขึ้นห้วยกุ๊บกับแล้วจะไปพักที่ไหนจะสวยขนาดไหนอย่าลืมติดตามกันนะครับป้าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปด้านในกันดีกว่านะครับไปเตรียมตัวเช็คอินกันแต่ผมจะไปรอบ 2 ทุ่ม 5 นาทีนะเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรกินไหมแล้วไปทำธุระในห้องน้ำเนาะไป อันนี้เกต B มันจะ ไปทางภาคเหนือนะ
Please wear a mask.
ภาคเหนือ เกต B นี่นะ เกต B เดี๋ยวเราเดินไป ต่อ เนี่ยผู้โดยสารขาออก เกต B นะครับสายเหนือ สายตะวันออกเฉียงเหนือ เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันครับ ตอนนี้เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะครับแล้วก็ ซื้อแดงโซดามาแก้ว เพิ่มความหวานเพราะว่าง่วงแล้วเนี่ย กว่ารถจะออกก็ สองทุ่มห้า นาที นะครับ วันนี้ก็อาจจะนั่งดูวิวไปชิลๆนะครับ ตอนกลางคืนนะ เราว่ามันน่าจะต้องสวยอะเพราะว่าข้างทางน่าจะมีแบบเป็นแสงไฟสีส้มๆอะไรเงี้ย ถ้าผมแบบยังไม่หลับแต่ผมจะถ่ายมาให้ดูโอเคป่ะ และครั้งนี้นะครับที่ผมไปนะครับ ผมจองตั๋วรถไฟที่แอป d-ticket นะครับ แอปเนี้ยดีมากๆเลยนะ คือตั้งแต่ขั้นแบบจองตั๋วรถไฟนะครับ เลือกต้นทางปลายทางวันที่ไปได้นะครับ แล้วก็ เลือกว่าจะไป รถไฟขบวนไหน อยากไปตู้นอนที่ปรับอากาศหรือว่าตู้นั่งที่เป็นพัดลม นะครับ สามารถเลือกได้เลยนะครับ สะดวกจริงๆ จนถึงขั้นตอนชำระเงินนะครับ บอกได้เลยว่าสะดวกจริงๆ และพอก่อนขึ้นรถไฟนะครับ เราก็แสดงตั๋วของเรานะครับ ให้เจ้าหน้าที่นะครับ สแกนบาร์โค้ด นะครับ แค่นี้ก็สามารถขึ้นรถไฟได้แล้ว บอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆ แล้วรอบนี้นะครับ เป็นรอบที่แบบผมไปเที่ยวคนเดียวด้วยนะครับ เหมือนเป็นการเปิดใจให้กับตัวเองนะครับ กับการที่แบบว่า เปิดหูเปิดตา เปิดโลก ให้กับตัวเองว่าการไปเที่ยวคนเดียวมันไม่ได้แย่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะข้างหน้าจะมีอุปสรรคหรือเปล่า ทุกคนก็ต้องรอลุ้นกันนะว่ามันจะมีอุปสรรคหรือเปล่า แต่ภาวนาว่าฝนอย่าตกละกัน ไม่งั้นมีอุปสรรคแน่นะครับไปเดี๋ยวเรานั่งกันสักพักนึง แล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟกันครับ รถไฟมาแล้ว สองทุ่มห้า นาทีไปเชียงใหม่นะครับ มาแล้วรอบ สองทุ่มห้า นาทีเชียงใหม่ ปาเราไปสแกนบาร์โค้ดแล้วขึ้นรถไฟกัน จะหลับไหมวันนี้หรือว่า ไม่หลับเพราะว่าตื่นรถไฟ เดี๋ยวเข้าแอปของ d-ticket แป๊บ คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อย่างแรกต้องเข้าอีเมล นี่ตั๋วของฉัน ไป แถวยาวมาก สองแถวไปเชียงใหม่ นะครับ
เลือกซ้ายมือครับ โอเค
ขึ้นตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่
อ๋อ
ขบวน13มาที่14โอเคพร้อมคันที่7มาได้เรื่องซ้ายมือครับพี่
ครับ เย้ เรียบร้อยแล้ว อุ้ย กระเป๋าร่วง ตั๋วของฉัน ไป แป๊บนึงนะ กระเป๋า ชึบ คันที่ 7 คันที่ 7 คันนี้ใช่ไหมครับ อ๋อขอบคุณครับ คันที่ 7 โอ้ 41 41เฮ้ยแกจะบอกว่าชั้น 2แบบพัดลมอ่ะไม่น่าเกลียดนะ คือเก้าอี้ที่นั่งอ่ะก็นิ่มอยู่นะ เออสบาย คือมันไม่ได้แน่นมันไม่ได้แบบรู้สึกว่าอึดอัดอ่ะ จริงๆแล้วคือแบบอากาศก็ถ่ายเทนะนี่เดี๋ยวให้ดูรอบรถ เห็นปะ หน้าต่าง หน้าต่างแล้วนี่ที่นั่งเห็นปะ นี่เราเอากระเป๋ามาวางไว้ข้างล่างแล้วก็ทับกัน เหลือๆ เคยนั่งเครื่องบินอ่ะมันแคบกว่านี้นะช่วงแบบที่เท้าอ่ะมันแคบกว่านี้แต่นี้กว้างมากแล้วคือแบบว่า ไม่สกปรกนะคือสะอาดมากเลยอะคืออากาศถ่ายเท รู้สึกดีอ่ะ จริงๆรู้สึกดีจริงๆ แล้วที่ดีกว่านั้นคือ <laughs> ข้างๆเราไม่มีคนนั่งด้วย <laughs> เออนั่นแหละดีนะรู้สึกแบบ มันดีอ่ะจริงๆทุกคนต้องแบบมาลองเออทุกคนต้องมาลองนะ สองทุ่ม 5 นาที รถออกแล้วอะ รถออกแล้ว ออกแล้วทุกคนเชียงใหม่เจอกันครับ โอ้ บายบายกรุงเทพครับ บรรยากาศมันก็จะมืดๆหน่อยนะทุกคน แต่ก็จะมีแบบแสงไฟเล็กๆสวยๆให้มอง ตอนนี้ก็ผ่านไป 13 นาทีแล้วนะครับ ถึงสถานีดอนเมืองนะ ตอนนี้รับคนนะครับที่สถานีดอนเมืองนะครับ ผ่านไป 13 นาที ไปเดี๋ยวไปต่อกัน นึกว่าแบบตอน 2 ทุ่มจะไม่มีคนมาขายของแล้ว ก็ยังมีอยู่ตลอดนะครับทุกคน ใครไม่ซื้อของมาก็บอกได้เลยว่ามีของขายตลอดนะครับ แกซื้อหมูมา หมูข้าวเหนียว 40 บาท เอาไปกิน เดี๋ยวหิวตอนกลางคืนเนาะ นิดๆหน่อยๆ สองทุ่ม 32นะครับ ถึงรังสิตนะครับ กำลังออกจากสถานีรังสิตนะ นี่ทุกคนเมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วนะครับ เราแค่เปิดแบบนี้ แล้วก็ยื่นให้เขา แค่นี้เสร็จแล้ว ไม่ต้องเตรียมเอกสารอะไรวุ่นวาย นะครับ ไปเดี๋ยวเรานั่งรถไฟต่อนะครับ ตอนนี้ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วเนี่ย มืดตึ๊บเลย เพราะว่านั่งรอบแบบ2 ทุ่มอะไรเงี้ย มันเลยแบบมองไม่เห็นรอบข้าง เดี๋ยวถ้าเจออะไรแบบสวยๆ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะ โอเคป่ะ แต่บอกได้เลยว่าแบบ ที่นั่งดีเกินคาด ดีมากๆ คือตอนเคยนั่งบนเครื่องบินเท้าแบบหัวเข่าติดอะ มันก็เลยแบบเจ็บตูด เจ็บเท้า เจ็บอะไร แต่นั่งบนรถไฟนี่แบบเก้าอี้ก็นิ่ม เท้าไม่ติด ยืดได้อะไรได้ ดีมาก เอองั้นเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยว ถ้าเจออะไรสวยๆเดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะครับ ทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงเชียงใหม่แล้วนะ บอกได้เลยว่าเมื่อยตูดนิดนึง แต่คุ้มอยู่นะ 468 บาทกับการนั่งชั้น 2 แบบพัดลมนะ คือบอกได้เลยนะครับว่าเก้าอี้นี้นิ่มมาก แล้วก็ตรงระหว่างเท้าอ่ะก็คือแอเรียมันกว้างอยู่พอสมควรนะ บอกได้เลยว่าไม่ลำบากนะ ถ้านั่งแบบชิลๆเหมาะกับ การที่แบบไม่ต้องคิดอะไรมากนะ ก็คือ หลับไปแป๊บนึงตื่นมาแล้วพร้อมกับ วิวบรรยากาศข้างนอกนี้แบบสวยจริงๆทิวทัศน์บริเวณแบบว่า รถไฟที่แบบวิ่งผ่านนี้แบบสวยสวยจริงๆบอกได้เลยว่าคุ้มมากแต่ตอนนี้นะสภาพหน้าไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขออนุญาตแบบไปแปรงฟันล้างหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปกินอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเคลียร์ตัวเองก่อนนะครับ ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะฮะไปกินปาท่องโก๋ที่เป็นรูปไดโนเสาร์นะแต่มันอยู่ในตลาดวโรรส ไปเดี๋ยวเรานั่งรถแดงไปดีกว่าเดี๋ยวเรา ต้องนั่งรถแดงใช่ไหม
รถแดงไป
คนเท่าไหร่นะ
ต้อง40 บาท
40ได้ คันไหนครับ
รถไปไหนมัน อ๋อมันแดง
โอ้ ไปแล้ว ถึงตลาดวโรรสแล้วทุกคนเดี๋ยวเดินไปที่ ร้านปาท่องโก๋กัน เดิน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  วันนี้เรามีไกด์นำเที่ยวนะก็คือเป็นเจ้าถิ่น ไปห้วยกุบกับเหมือนกัน น้องชื่อขนม น้องขนม วันนี้ตลาดคนไม่เยอะเนาะปกติตลาด คนจะเยอะไหม คนเยอะวันไหน เยอะวันหยุดใช่ไหม อ๋ออันนี้เป็นวันปกติ อ๋อฝนตกด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตลาดวโรรส อ่ะ คนน้อยนิด คนน้อย ต้องข้ามถนนไหม ปะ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  ปะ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  อุ้ย น้อง เดินตรงไป ทางไหนเอ่ย ตรงไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมเราต้องเข้าตรงนี้หรือว่าเดิน ตรงนี้เป็นถนนคนเดินเหรอ เราต้องเดินข้างในหรือเดินข้างนอก <laughs> เหมือนแบบ เหมือนไกด์ไม่มั่นใจอ่ะ เราไปตามล่าหาไดโนเสาร์ที่เป็นปาท่องโก๋ กระเป๋ายังหนักอ่ะหนักแบบหนักหน่วงมาก
วันหนักไม่หนัก
เข้าห้องนี้ใช่ไหม ดีนะคนแบบไม่มี ไม่พลุกพล่านดี ชอบอะไรแบบนี้ ชอบอะไรที่แบบคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
เอาเรื่องที่มัน ดิ้นคนเดียว
ครับ อุ๊บ กลัวกระเป๋าจะไปเกี่ยวของเขานี่แหละประเด็น ตรงไป ตรงไปตรงไป ขอโทษครับ เดี๋ยวซ้ายตรงนี้ใช่ไหม เพราะว่าพี่เป็นคนที่ ไม่ว่าจะไปไหนเรื่องของกินคือมักจะ ตุบ <laughs> อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ ดีๆชิวๆ โหปทุมร้อนมาก ละอ๋อร้านนี้เหรอ ถึงแล้ว ปาท่องโก๋ อะไรอันนี้คือไดโนเสาร์เหรอ คนเขาฮิตกินอะไร
กินนี่ไหม
กินนี่กินนี่ก็ได้นะ ครับ จัดมามังกร อึ๊บ นั่งไหนนั่งไหนนั่งนี่ก็ได้ เนี่ย ฮะจะนั่งนี่เหรอ
เอากระเป๋าวางด้วย
ต้อง เออได้หมดได้หมด อันนี้คือเมนูร้านเขานะ ก็คือรูปมังกรจะ40จัดมาเลยมังกรตัวหนึ่ง <laughs> อันนี้เขาจะให้นมข้นมาให้อยู่แล้วใช่ปะ <coughs> แล้วก็ เอาอะไรดีอะ <coughs> เต้าหู้ทรงเครื่องน้ำเต้าหู้ <coughs> เอาน้ำเต้าหู้ทรงเครื่อง มาถึงนี้เราต้องลอง เอาแค่นี้ละครับ เดี๋ยวมาลองน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องก่อน กินไอพุทราไหม <laughs> โอ้ มังกรมาแล้ว ว้าวว้าวว้าว นี่คือมังกร นี่คือมังกร เฮ้ยมันเห็นหมดนี่หว่า มันร้อน โอเค ไม่งั้นเดี๋ยว นมอ่ะ เราต้องสั่งเพิ่มเหรอ
นมข้น นมข้นชุดหนึ่งครับ
มันไอเนี่ย มันเหม็นไหม มันเป็นน้ำมันเหม็นไหม ไม่ได้กินเหรอ
ยังไม่ได้กิน อืม
ใช่ไหม ใช่ปะใช่ปะใช่ปะไม่ได้คิดเพียงคนเดียวใช่ไหม
ใช่ ลองกินแบบนี้สิ
กินไปเลยอยากกินอันนี้ไม่หมด ก็โอเค มันก็คือเนื้อแน่น ปาท่องโก๋เนื้อแน่น แต่อยากให้แก้ไขนิดนึงคือมันเหม็นไหม้นิดนึง อาจจะแบบ อ่ะก็คือเข้าใจแหละว่ากลัวมันไม่สุกอะไร
ที่สนใจที่ไหนนะที่อื่น
ไม่กินนมข้นเหรอ
ดูไม่ออกเกลือ
มันเหมือนแบบมันมีแบบ อะไรสักอย่างออกจมูก มันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยอะ ที่แบบ หืม ใช่เหรอ
กลิ่นแอมโมเนีย
มันเป็นแบบ มันเป็นฉุนๆอะ มันคืออะไร มันคือฉุนมันเป็นฉุนๆนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อที่ต่อไปกันดีกว่า เดี๋ยวเรานั่งรถสองแถวไป ท่าช้างเผือกแล้วก็เฮ้ยใช่ปะไปท่าช้างเผือกใช่ไหม
คิวรถช้างเผือก
เออคิวรถช้างเผือกแล้วก็นั่งไปแม่แตง เออแล้วเราขับมอไซค์ ไปรอที่ เขาจะขับรถ กลับ เขาจะขับรถลงมารับเนาะโอเคไปเดี๋ยวเราไปมูฟกันดีกว่า โอเคทุกคนเมื่อกี้เราไปกินปลาท่องโกมาแล้ว แล้วก็สั่งแบบเป็นน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ ถ้าใครกินหวานก็แบบว่าสั่งป้าเขาได้นะเพราะว่าถ้าเป็นหวานแบบหวานปกติอ่ะมันจะออกจืดๆนิดนึง มันจะออกจืดๆจืดๆเลยอ่ะ ถ้าใครกินหวานก็สั่งหวานหวานแบบหวานไปเลยนะครับ แล้วส่วนเป็นปลาท่องโกนะเรารู้สึกว่า มันมีแบบกลิ่นอะไรฉุนๆออกมาทางจมูกก็ไม่รู้เวลากินอ่ะอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันทุกคนต้องมาลองกันเองนะ งั้นเดี๋ยว EP นี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว EP ที่ 2 นะครับผมจะพาทุกคนนะครับนั่งรถไปห้วย กุบกับ นะห้วยกุบกับใครที่มาลงสถานีรถไฟแล้วไม่ได้มา แวะตลาดวโรรสก็สามารถขึ้นรถแดงไป ท่ารถช้างเผือกได้เลยนะครับแล้วไปต่อ ไปแม่แตงนะถ้าใครมาตลาดวโรรสก็สามารถมาขึ้นรถที่นี่แล้วไปแม่แตงได้เลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับบุยบุย